ก็จิก แม่สบายใจก็เว้ย
อย่าอันนั่งนีบอยู่หั่นบ่ไปเบยให้มันแห้งมันนะ
เบอร์ใหญ่ แห้งเบื่อก็แต่ว่ามันเหนียวโต
อืม
พัดลมก็ดังไฟประมาตั้ง ชั่วโมงนึงวะ ก็ห่างข้างกว่าว่ากับแม่ไอ้หมูยุ่งขึ้นนะ ดูห้องแอร์มันเย็นเปิดห้องเหรอบ่ เฮาก็บ่มีเฮียเดี๋ยว อ้าพัดลมประมาณงอยยังอยู่เนี่ยโอ้โหวะของขี้เหรอบ่ ข้างนอกก็บ่มีลมเหรอ
ดื้อคือเก่าดื้อคือเก่าสอดตั้งตอกตั้งเตียงกันนั่งมันอยู่มุงเดียวมันเป็นอย่างนี้เหงือสิได้บ่ออก
เนี่ยมึง นั่งดูไง ข้างนอกพอแยกมันมาแล้ว บอกเข้าใจเลย
อืม บ่เข้าใจเจ้าหั่นแหล้วนิ่งบ่เป็นนะเป็นอย่างนี้บ่เข้าใจเอาอันอยู่บ่เป็นบ่แม่นหยังดอกหาผู้มาซี้สั่งอยู่นะ แล้วเดินก็เหงื่อเด้ทีเนี้ย
เอาข้อกำลังตรงนี้แล้วเอาค่อยว่าเลย
โอ้ยอ้าวอ้าวเอาที่เธอสบายใจอย่าให้น็อกแล้วกัน น็อกรอบนี้ไปไว้ห้องรวมนะ
อ๋อตัวอย่างงอกตัวเก่งเลย
<laughs> เอาเด้อลั่นเองอะน็อกรอบนี้ไปไว้ห้องรวมพุ่นเนาะ
เช้าว่างอย่างรู้บ่
ฮะ
เช้าเมื่อเช้าจ่ายยังกินยาบ่
อ่า
ก็ยังทำอยู่บ่นะ ไปล้างนะ พอไปล้างกลับมาจากยาป้าไปยอกก็พอ โทรมาเลย4 โมงกินยัง มันบอก4 โมงเลยวะเดี๋ยวอีนี่กินไม่กินแม่กินแล้วมันก็อมมากเลยเหรอ เออขอบคุณครับ
ยาก็เขาห่วงนั่นน่ะเขาห่วงนะก็ทอยแต่โวกมันไหลประสาทยังวนไวอยู่ เวลาเขาอีใส่ใจขึ้นมาพัดรำคาญขึ้นมาอีกเวลาเขาเมินบ่เฉยอีกก็พัดว่าเอ้ยอีกเอ้ยนางงามเนี่ย นี่นะถ้านอกรอบนี้บ่ฟังท่านลั่นนี่นะสิบ่เอาเข้าห้องเลยสิเอาไว้ห้องรวม อืม
ไม่เดือดเออ
นั่นมันต้องมาเสียงอ้อยบ่ฟังนะ บ่ฮักเจ้าของบ่เบิ่งเจ้าของอ่ะ
ก็เบิ่งหันยุ่งที่บ่ทันได้ยังไปจะถามแม่ไอ้หมูแม่
โอ้ยเอิ้นคนมาสั่งอย่ามาเว้าเหอะเจ้าน่ะบ่ซี่อ่ะโอ้ยอย่าสู้
บอกเลยเอาของไปงวมก่อน
นะ เออเห็นบ่ล่ะโอ้ยบ่ได้จัดแจงอยู่บ่ได้ใจสิคาดอยู่โรงพยาบาลบ่แม่นหยัง
หาเรื่องเหรอ
เออเดินไปเดินมาน้อยเดียวก็เหงื่อแตกแล้วนั่งท้องทับกันอยู่อะนะเอ้ยให้แดครูให้แดคนอยู่ไกลอ่ะ เออ
นี่สบายใจแล้วอยากจะบ้านโตหายก็ให้แม่หมูยังอันกัน จะไปเสื้อ อ่ะ ไอ้เจ้าคือบอกมาไปจ้างไอ้ยไปหาบัว